แห้งแห้งมันพันเจ้าไปจากตาเอาว่าท่านสวงโพนยังว่าท่านสาง ลงสะห้องเป็นฟ้า
บ่เห็นอ้ายมา บ้านนี้สิงนอกการยางตามหาเดี๋ยวไปในตา
ใจผมรักกันไม่ไม่อยากจะรู้ จะพาน้ำกันและกันนะครับน้อง ดวงใจเอ๋ยทำไมไม่คิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยใจนั่ง
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพระนาคครับที่จะเข้าสู่รบกาสาประวัติในวันพรุ่งนี้ครับช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าครับ ขอขอบคุณครับ ครับขอขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกศักดาผลกำจันทร์ข้าราชการบำนาญในโอกาสนี้ครับ
มาให้เกียรติมื้อนี้นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
สาวสวยสักสะออนแลนยะโสธร บรรเลงดนตรีโดยอาจารย์ลบอิเล็กโทรนซิง และระบบเสียงจากอารีสาวครับ อ่ายาวไปยาวไป สิบนิ้วประนมก้มกราบแฟนแฟนหนุ่มลำซิ่งลูกชายพอเห็นเชียร์ให้แน่นแน่นแน่เด้อแฟนจ้า ก้าวเดินตามฝันเข้าสู่วงการโลกแห่งมายา ฝากชื่อนามนินจินดาลูกสายผู้ลา จากเมืองบางไฟ ยังเป็นน้องใหม่บนเส้นทางศิลป์ ดังนกน้อยหัดบิน ปกผินบนฟากฟ้า ไกล พ่อครูคมสันช่วยผลักดันชี้ทางก้าวไป คุณพ่อคุณแม่คอย support ให้เติมเต็มแรงใจและคอยแนะนำ เจ้าพ่อหลักเมืองพระธาดานนท์ผู้คนศรัทธา จุดธูปเทียนดอกไม้บูชายกมือวันทามาซอยสู่คำปกป้องคุ้มครองย้ำโลกลำร้องส่องทางชี้นำน้ำนินจินดาให้แฟนจดจำออกหน้าเวทีส่องแสงเจิดจ้า เอาพรสวรรค์บวกพรแสวงตระเวนเดินสายแสดงทั่วทุกคนแห่ง สู้ทนฟันฝ่า ไม่คิดถอดใจหนุ่มเมืองบังไฟ น้ำนินจินดา ฝากในเดือ ลูกสายผู้ลาหากฟ้าเมตตาคงหอดเส้นใจ น้ำนินจินดาสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่มาร่วมงานในมือนี้นะครับผมฝากเนื้อฝากตัวน้ำนะครับเด้อ เอาพรสวรรค์บวกพรแสวง ตระเวนเดินสายแสดงทั่วทุกคนแห่ง สู้ทนฟันฝ่า ไม่คิดถอดใจ หนุ่มเมืองบังไฟ น้ำนินจินดา ฝากในเด้อโลกสายผู้ลาหากฟ้าเมตตาคงหอดเส้นใจ ครับผมขอกราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับผมกา มื้อนี้นะครับผมกาขอฟังแนวฝึกโตแล้วกันนะครับผมผมน้องน้ำนินจินดานะครับผมหรือชื่อเล่นชื่อน้องออนนะครับผม กามื้อนี้กา มีโอกาสนะครับผมได้มา มอบความสนุกสนานนะครับผมให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานงานบวชนะครับผมของพี่ต๋องนะครับผมเป็น ลูกชายนะครับผมของคุณแม่เข็มทองนะครับผมเข็มทองทองบ่อนะครับคุณหรือคุณแม่น้อยของเฮานะครับผม กามื้อนี้กาได้รับหน้าที่นะครับผมมามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับผม ขออนุโมทนาบุญนะครับผมสาธุนะครับผมกับ งานบวชในครั้งนี้บุญกุศลครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับผม ก่อนที่ไปจอยเป็นยาวนะครับผมกับไวออยอคู่ก่อนแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่ไปจอยเป็นยาวนะครับผมไหวอ่อนยอคู่นะครับผมยกคู่ขึ้นหัวนะครับผม โอม โอละนอ เออละนอสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งแก้วสามประการอันตรายอย่ามาพาน คุณศีลคุณท่านคุณบิดามารดาพระเมธรณีเจ้าที่เจ้าทาน เจ้าบ้านเจ้าเมือง จงมาปลุกมาบังจงมากังมาเลื่อม จงมากังมาเลื่อม ยามรำร้อง โอละนอ พระคุณเอ๋ย ช่วยกันไปแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับผม ละแม่นว่าเดินนายละแม่นว่าเดินนายก็สิย่อมือไหวคุณครูทุกท่านคุณอาจารย์ก็สิยกใส่เก่าย่อไว้ใส่เสียงกับดังเทียน นักแสดงขันแข่งในคณะมือนี้มือนี้สิลำแย่งแข่งขันอ้อพวกนั้นตกแต่งเพียงพ่อก็จะย่อมือยกก็สิหัวตอกตนก็สมเสนอน่ะให้นำมาตุกเหลี่ยมให้มาเทียมแนบข้างแนบข้างตัวขายาไลทุกสิ่งในสวยสีมีผมนักไปว่าเป็นอย่างแต่งดาดาวเยี่ยมสมองพ้องเขียนไต่เนื้อเสียนเลียนลำผู้ขาลามมือนี้มือนี้ให้ดีล้นเลื่อนเขาเลื่อนเขาให้ดีล้นเลื่อนเขา เรากันมาฟังกันนะครับแม่เด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับผมใส่ออนยอคู่เลยแล้วกัน ขออนุญาตฝากผลงานเพลงนะครับผมผลงานเพลงของผมเองนะครับผม ผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับผมเพลงแล้วกันนะครับผมผู้บ่าวมอปลายนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพี่น้องบ้านเฮานะครับ ก็ตาตาบ่ลอ ก็พอไปวัดเพน เพ หน้าตาบ่เข้าเกณฑ์ แม่นความรอบ่เต็มร้อย ผู้สาวบ้านใด มาคือหน้าเกียงปล่อยลอย เป็นตาจับตาต้อย แต่น้องมองแก้มเปิ้น เวิน หน้าตาโบที พินซีวีคือไม่เป็น ปี แต่ใจอยากจีบ อยากจีบเจ้านั้นเหลือเกิน สิมีบุญบ่นอ ได้หอมมองนนนนเนิน อายขอหอบใจเซิน ไปเป็นแฟนได้ บ่ ว่า ปืดปืดปืดมาคืองามเทปืดมาคืองามกะดอ ปาดปาดปาดเป็นตาหังขนาดเป็นตาหังแค่นอหูโต ว่ารูปบ่ลอ เพิ่งเรียนอยู่ม.ปลาย ส่วนน้องเรียนอยู่ปีใดฮึ ส่วนน้องเรียนอยู่ปีใดละมาคืองามหลาย มาคืองามแต่น้อ ขอจีบได้บ่ ได้บ่คนโก ไอ้มันลูกชาวนาจบป ริญญาหมอลำไทยนา ปากดำ เป็นบ่าวไทยบ้านโล โซ ใส่สุดนักเรียนก็ใส่แต่เสื้อผ้าโล สีสมคนโก บ่นอไอ้หนุ่มมอปลาย สีสมคนโก บ่นอไอ้หนุ่มมอ ปลาย ลุกขึ้นมาฟอนนะครับแม่เด้อฟอนไหนนะครับผม กินข้าวอิ่มแล้วก็ฟอนแม่ ปืดปืดปืดมาคืองามเทปืดมาคืองามกระดอ ปาดปาดปาดเป็นตังขนาดเป็นตังแค่นอ หูโต ว่ารูปบ่ลอ เพิ่งเรียนอยู่ม.ปลาย ส่วนน้องเรียนอยู่ปีใดเฮ้ย ส่วนน้องเรียนอยู่ปีใดละมาคืองามหลาย มาคืองามแต่น้อ พอจีบได้บ่ ได้ บ่คนโก ไอ้มันลูกชาวนาจบปาปริญญาหมอลำไทยนาปากดำเป็นบ่าวไทยบ้านโล โซ ใส่สุดนักเรียนก็ใส่แต่เสื้อผ้าโล สีสมคนโก บ่นอไอ้หนุ่มหมอ ปลาย สีสมคนโก บ่นอไอ้หนุ่มหมอ ปลาย ครับผมผลงานเพลงบัวมอปลายนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมผมเป็นพี่น้องบ้านเฮานะครับผม ขอเสียงคนมักมวนนะครับ ละแสบหัวใจปานไฟ จี อายยืนถึงเวที มอเห็นเจ้าตกใจวาบ อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัวนอนยมยามตาหวานช้ำส่งพี่ชาย หน้าเวทีบนนัดไว้เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวหางเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้บ่คืนบ้าน ลุกด้วยครับแม่ลุกครับผม เอาฟ้อนแล้วหนึ่งหน่อยเอ้ย เชื่อเฮ้ยเฮ้ย ยกวงกลับมารวมกันบนบ้านน้องอีกทีหวังบอกคนนี้หน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมองหาเจ้าคงมามาฟังลำ หนีไปกำไปทำเงินใส่จะไม่หน่อยบ่ขาวหนีไปกำไปทำเงินใส่จะไม่หน่อยบ่ขาวเย็นลมหนาวภาษาพันพลนี่ไปสนอยู่ใส ถามไม่เจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามปับเพื่อชีวิต พระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ตีนบอกเออหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ครองคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มีว่าไรเต้นไปลำไปแต่ในหัวใจละกำ หัวใจไอ้ชอคือพ่อแต่สาวฟังลำให้น้อสิมาช่วยดามหัวใจหมอลำช้ำตรง เย็นลมตองเสียตาเคยมองมันมองกลุ่มวันนี้เย็นลมตองเสียตาเคยมองมันมองกลุ่มวันนี้หน้าเวทีพี่สาวคอยยิ้มเป็นแต่แฟนโคตังสาม เห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเมาหยอกแต่กะโหอยู่ดอกว่าแฟนเพลงเป็นเลือง ฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยลำเพลินพระเอกหมอลำคิดถึงสาวซึ้งที่เคยฟังลำ สังคำไปน้ำเสียงลำร้องสังคำไปน้ำเสียงลำร้องเป็นทำนองว่ากินหอดเป็นเก่าพ่อผู้สาวมาแซวนานใจนั้นแห่งหงหาคิดถึงแววตาผสมรอยยิ้มเป็นจะหาคนแทนแล้วก็คงไม่ได้ออกลำยำใจหัวใจช้ำ คิดหอดสาวฟังลำอีลีเด้อ เจ็บเจอ เอาสารต่อเอิญน้องใส่หมอหนึ่งแล้วกันครับอาจารย์ครับผม วันนี้ศิลปินทำมากมายหลายหน้าหลายตานะครับผม เดี๋ยวได้ขึ้นมาโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเราได้ฟังนะครับผม เอิญน้องใส่หมอหนึ่งครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณแม่น้อยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยไอ้ตรงรมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นและเมื่อเพื่ออยู่ทุกคืนคอยนานย่านกรันใจตายโบราณเก่าวัวควายหายเห็นลำบอกไว้ให้เอิ้นหาทางหมอหนึ่ง ยามท้อถือเป็นที่พึ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านในผลมานั้นไปพร้อมบาบายังไม่เห็นผู้หน้ามาไอ้ผู้คอยไปมีใจเป็นคอยเงียนแล้วตรงเขาสังคมเป็นลงลมจะไหนอยู่ใส่หน้าเจ้าไอ้ตึงเอาจะนอนเมื่อแก่นางคนบ่เคยสบตากันยังขาจะโดนนำตะโคตะแกมเพื่อนเขาใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราส่งคำโลกข่าวข่าวคนไกลๆก็ไร้วี่แววคือเพียงที่พึ่งคือบ่หนึ่งพอได้เออแนวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเหมือนปานคำตาก็แค่รอปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่ามีชายคนหนึ่งยังเพื่อบันเรามันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหาหน้าแฟนรอมาแกนรอ ก้มหน้าใส่หมอนหนึ่งอายเอินถึงเจ้าวอนวอนนกกาเริ่มขึ้นคอนกับรังนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่ลาไปได้กินหอดลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายลายกำแพงคือทอดเจ้าหลายๆหักแต่ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่นอกกำแพงอายทนเงายังเฝ้ารอ วันหนึ่งก็เลื่อนพ่อสะใด วันเดือนก็เลื่อนพ่อสอใจแต่ทั้งหัวใจไอ้บ่เลื่อนตำแหน่งเพราะมาก็แพ้กันยังมีเหตุเจ้าคือเขาพอเป็นไปอายเอิ้นใส่หมอแต่งหาสกำเอิ้นน้ำน้ำเจ้าได้ยินบ่ยังมีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อายเอ้ย ขอบคุณในสนาด้วยนะครับผมแต่ละเวทีของเรานะครับผม สารต่อเราการมาใจแล้วกันนะครับผมอาจารย์ครับผม ดอกจานมหันใจนะครับผมสารต่อแล้วกันในช่วงนี้นะครับผม ดอกจานบานแล้วตัวทองนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดหัวใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานบานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกายที่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดน สัญญาอยู่ข้างกองโพนน้ำตาจะร่นคิดถึงคนรักเดิม ไปสายนอนนวลน้องลาเจ้าบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานไปกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริ่มสบตาสาม พัน ลำมันให้หัวใจคนเก่าลำมันให้ละหัวใจคนเก่าเลี้ยวมานั่งเศร้าๆคอยเจ้าอยู่นะเดี๋ยวขึ้นฟ้าเคยป่าเดียนมันมนหัวจึงเคยลงทนมาหมดนี้ไปได้เฮ็ดจังใดหัวใจแหวงเฮ็ดจังใดหัวใจแหวงที่เราจานสีแดงยำสาวยำคำคิดได้คำไม่เบาของเจ้าสุดงามเจ้าบอกย้ำมาทั้งหักสองห่วงกิดดอกจานเป็นพวงไม้ใส่มือของอาย มอบดอกไม้ให้หัวใจเสื่องกัน เก็บดอกจาน สัญญา จักจันเลไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็นพยาน คำหวานรักบริสุทธิ์แล้วมาสะกดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานที่มารำพันเดี๋ยวได้ไรแฟน เจ้าดอกจานเคยบ้านกลางทุ่งไปบ้านในกรุงเสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจผู้ใดนอทิ้งคนมอสอรอข้างกลางนา เที่ยวมาทาสัญญามาเกายังไม่ทาสัญญามาเกาเห็นผู้สาวละบานละไพนั้นมาสนหนีบ่พ้นละความเก่าความหลังยังเอาหวังกับนางบ่สั่งในใจอาย ปันใจไปให้ใครเขามองปล่อยให้ทุ่งทองละมองเป็นทุ่งแล ถึงยามดอกจานสีแดงใจแสลงแกล้งทรมาน หลายปีบนผ่านถ้าวันละหลายปีบนผ่านดอกจันละบานแล้วก็ล้นคือคนหักแล้วก็ห่างปานกลางปันใส่คอกันจะนอนจะนอนเป็นทานอาเดียรักต้นจาน สังหารอายเอ่ย ขออนุญาตฝากตอนผลงานเพลงซาแล้วกันในช่วงนี้นะครับผมก่อนที่ส่งไม้ต่อให้กับ อ่านักนักร้องรับเชิญด้านหลังแล้วกันนะครับผม ผลงานเพลงเอายังเฮ็ดใจแล้วกันอาจารย์ครับผม ลงจังหวะกันนิดนึงนะครับผมก่อนที่ส่งไม้ต่อให้นักร้องด้านหลังรับเชิญของเรานะครับผม มื้อนี้นักร้องเข้าหลายแห่งแม่